สัปดาห์นี้ก็ยังต้องจับตาดูเรื่องของน้ำกันอยู่ในหลาย ๆ ภาคนะคะ เพราะหลังจากที่เมื่อคืนนี้ค่ะ พายุคามากีได้เคลื่อนขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบนไปแล้ว ตอนนี้ก็มีทิศทางเคลื่อนมาทางลาวแล้วนะคะ แน่นอนว่าอิทธิพลจากขอบพายุของมันส่งผลให้ทั่วทุกภาคของบ้านเรามีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะทางภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ ภาคอีสานตอนล่างในหลายจังหวัด ก็เตรียมแผนซักซ้อมรับมือกับน้ำป่า แล้วก็เรื่องของดินโคลนถล่มด้วยค่ะ ติดตามรายงานนี้ได้จากคุณพงศิษฐ์วันวิจิตรค่ะ
ขอบคุณมากครับวันนี้นะครับดูสภาพอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแน่นอนครับหลายหน่วยงานก็มีการเตรียมพร้อมแผนรับมืออุทกภัยนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งยังคงมีบางพื้นที่นะครับได้รับผลกระทบอุทกภัยอยู่ครับ นางสาวจิตราพรหมชุติมาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานเปิดการฝึกซ้อมแผนอพยพผู้ประสบอุทกภัยให้กับกำลังพลของหน่วยทหารสังกัดกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์กองทัพภาคที่หนึ่งเจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยจำลองเหตุสถานการณ์เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันขึ้นมาในพื้นที่เสี่ยงภัยเจ้าหน้าที่ได้มีการอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัยอีกทั้งยังเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานร่วมกันด้วยส่วนที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีนายสุรพรลอยหานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้เป็นประธานเปิดการฝึกซ้อมแผนเตรียมความพร้อมรับมือการระบาดของโรคอีโบลาให้กับเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือในการเฝ้าระวังมีทั้งการสอบสวนและการตรวจจับการระบาดของโรคการตรวจห้องการปฏิบัติการด้านระบบการส่งต่อผู้ป่วยให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีตลอดจนการดูแลรักษาผู้ป่วยและการป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาล เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องธงพิทักษ์ป่าเพื่อชีวิตกันบ้างนะครับคณะกรรมการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับกองทัพภาคที่สองก็ได้ลงพื้นที่นะครับเพื่อคัดหมู่บ้านรับพระราชทานธงพิทักษ์ป่าเพื่อชีวิตนะครับในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ พลตรีมนัสหนูวัฒนาผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของกองทัพภาคที่สองลงพื้นที่ตรวจสภาพป่าที่ตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อคัดเลือกหมู่บ้านชุมชนที่ให้ความร่วมมือในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ให้มีสภาพอุดมสมบูรณ์ไม่มีการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าหรือบุกรุกพื้นที่ป่าซึ่งจะมีคณะกรรมการดำเนินโครงการธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตจะทำการคัดเลือกนะครับหมู่บ้านเพื่อขอรับพระราชทานธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตให้กับชุมชนกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถต่อไป ช่วงนี้กลับไปทางห้องส่งกรุงเทพมหานครครับ
ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้นะคะ นอกจากจะต้องระวังเรื่องของอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะ